สวัสดีค่ะ ใครมาเนาะนี่ รถอันนี้คุ้นๆนะคะ
ว้าวนะคะ
โอ
โอ้โห ชัด้เจนเล
ข้าววันนี้ชัดเจนเลยตาฉัดเลยเนี่ย
ย ตาชัดตาชัดนะคะ
ผมบ่ได้มาซอยน้ำท่วมอันนี้มาอยู่เอามาให้โคกน้องหน้านี่แหละอยู่บ้านสวนลุงพลนี่แหละ
กิน
โอ
ลุงพล
จาก
้
ลูกชายเป็น
แม่เพชรสมรชัยพร
ชัยพร
อเมริกากับแม่สำราญ
สำราญชัยเดช
สำราญชัยเดช
แล้วก็สุขสวัสดิ์ศรีวงศา
แม่ครับ
แล้วก็ลินดาชัยพร
เอาอย่าไปเห็นของเพิ่นที่ละของเพิ่นสิหาก็มีเท่านั้นได้
คล่องขนาดเลย
เอาก็
เขา
ของมูลได้หั่น
คล่องแล้วเนาะ
นะเพิ่นสร้างกระสอบใหญ่อยู่แต่มันบ่มีก็เลยเอากระสอบน้อยมันจังได้หุง
อันนี้ละมันจังจับง่าย
ถ้าเอามาหลายยำมันเป็นมอดมันตักง่าย
อันนี้ก็หลายพอแห้งแล้ว
10 20 30 40 50 60กิโล
โอ้ โห
กิโลนะค
60 กิโล
60 กิโล
ะพี่เพชรสมร
เพราะว่า เขาขายยกแพ็คมาเลยนะ
ใช่ใช่
เป็น 60กิโลแต่ว่าถ้าสอบใหญ่50มันจะเป็นเขาจะยามันเป็นมอด
50ของก่อยว่า 50
แปลว่าเขาเบิดแต่แล้วเขาก็กินตรงนั้นนะกินไปเท่าละน้อยข้าว อย่างดี
อย่างดี
เกรดเอตาสัตว์ที่เขาไปหุงขายนะ
ตาสัตว์
ข้าวหอมมะลิบอกคะ
ข้าวหอมมะลิ
ข้าวหอมมะลิ ดอกฝ้ายบ่หรือไม่ใช่ดอกฝ้าย
ถุงละ5 กิโล ใส่เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆมาพี่เซนเท่านั้น
มาเบิ่งใกล้ๆเอ
ดอกฝ้ายบ่
เอามาดูดิป้าคำใส
้ย
อ้าวไหน สำรวจสำรวจ
สำรวจสินค้าดู
สำรวจสำรวจสำรวจ
โอ้โหดอกอะไร
เช็คก่อนเช็คก่อนนะ เรา
ฮะ
ไหนไม่มีดอก99
เช็คเลย
ไหน
ก็99โอ้ข้าวตาชัด ไม่ใช่ตาดอกฝ้ายเด้อ
ไม่ใช่ตาดอกฝ้ายแซ่บได้เขาดูนี่นะ ตาชัด
เขาอันนี้กินแล้วแซ่บกินแล้วอายุยืนยาว
โอ้
เฮ้ย
กินแล้วไม่มีเจ็บไม่มีจน
คุณแม่ก็อวยพรให้อยู่ตรงนั้นแหละคุณแม่
กินแล้ว
อวยพรคุณ
โอ้เพื่อนละ
เอา
โทรศัพท์มาโทรศัพท์
มากคอยแต่อวยพรคอยเลยเมื่อย
เอามา กันนะ
ไปนั่งอวยพรอยู่พุ่นมาโทรศัพท์คอยสิถือให้
นั่งอวยพรอยู่ตะข้ามาผมถือให้ ผมถือให้
เออ นั่งอวยพรนั่นแหละให้เพิ่น
อวยพร
เมื่อวานนี้ก็ไปทำบุญให้เพิ่นแล้ว
มาทางนี้เสียบอยมาทางนี้ปุ๊มาทางนี้ปุ๊
ก็ เข่า60 กิโลเนาะ
ครับขับสูง10 กิโล
ก็สาธุสาธุนะคะพี่เพชรสมรชัยพร น้องสำราญชัยเดช อีหยังล่ะสะ อีหยัง
ฮะเบา
บ่าวสุขสวัสดิ์
เท่าสุขสวัสดิ์
สุขสวัสดิ์ศรีวงศา
ศรีวงศา
แล้วก็ลินดาชัยพร
ลินดาชัยพร
ขอให้ครอบครัวของพี่เพชรสมรชัยพรมีแต่ความสุขความเจริญให้เงินข้าววันละเหมือนเม็ดข้าว60 กิโลนี้นะคะขอให้หันซ้ายก็ขอให้เงินมาหันขวาขอให้เงินข้าวเป็นเจ้าเงินล้านเด้อคุณพี่เพชรสมร ครอบครัวของเจ้าขอให้อบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไปที่เอาข้าวมาให้ ลุงช่าง แล้วก็ป้าสวนผักนะคะก็ขอให้เจริญเจริญด้วยบุญ ขอให้นอนหลับก็ขอให้ได้เงิน10,000นอนตื่นขอให้ได้เงินแสน แก่งแขนไปมาขอให้ได้เงินล้านคานเข้ากระเป๋า ไปอะไรในวงนั้นก็ขอให้ได้ เงินหมื่นเงินหมื่นวันละหมื่นละหมื่นนะคะ สาธุสาธุ
สาธ
พี่หมอนคงจะคิดเห็นอุยู่ดอกอันวงอันนั้นอันนั้นนะ
เออวงอันนั้นละ
วงเงินวงเงิน
วงเงินวงเงิน
เออเอา
จ้
อันนั้น
วงเงิน
า
นะคะก็
โอเค
ขอให้สุขภาพแข็งแรงอีกครั้งนะคะ พี่หมอนรักคิดถึงเด้อ ฐานะที่เจ้าไม่มีเฟซไม่มีไลน์ก็ทำอย่างนี้แหละให้คนรู้จักทั้งโลกเลยนะคะพี่
อืม
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ทุกคนYouTube ทุกคนหันใจเข้าหันใจออกก็คิดถึงพี่เพชรสมรชัยพรตลอดเวลาเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรง แข่งปันฟ้ากล้าปันตะวันให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไปด้วยเถ
ส
อ่
ิน
าธุสาธุขอให้
า
ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ
สมพรปากเมื่อวานนี้ก็ไปทำบุญแล้วนะแม่คำใสเนาะ
อืม
ห่อข้าว
เมื่อวานนี้ทำบุญให้นะคะเมื่อวานนี้นะ
อ่ะ ครับ วันนี้ก็เอาข้าวมาส่งเนาะ
หนึ่ง นะคะ
ข้าว บ่ได้
เห็น
สอง
เห็นอีแม่มานี่เป็น
นะคะ
ไม่ได้เคยได้เห็นไลน์นะไม่มีไลน์
สองก็คือแกงหน่อไม้
ไม่มี
แต่มี
ใส่
ไลน์
โทรศัพท์โทรมาหา
แต่
อ่า
คุณแม่จะโทรมาหาติดต่อตลอดนะ
จะโทรมาหาเป็นปีแล้วนะหูจักกันแต่บ่เคยเห็นหน้าเห็นตากันจักเทื่อ
อ๋อ เพราะว่าไม่มีไลน์เนาะมันก็จะไม่เห็นนะ
แล้วผมก็ติดต่อหาเพิ่นบ่ได้
แมน
อืม
ถ้าเพื่อนจะติดต่อมาเพื่อนคือเพื่อนติดต่อมา
แปลก
แม่นให้ผมทำคลิปแบบนี้ล่ะ
เอง
ถ้าอีแม่ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วให้โทรหาผมผมมีธุระด่วนที่อยากคุยนำอยู่เด้อ
ฮะมีธุระด่วน
เป็นยังไงให้โทรหาผมให้โทรหาผม
<laughs>
โทรเบิ่งคลิปตอนนี้ล่ะให้โทรหาผมเลยผมมีธุระด่วนที่จะคุยกับคุณแม่เพชรสมรชัยพร
ถ้าเห็นเสี่ยบอยมานะก็จะรู้เลยว่าต้องมีเซอร์ไพรส์จากคุณแม่
อ่า
อันนี้ก็
แม่ครับผม
สมรนะคะ
จะฝากด้วยนะคะ
ฮะเอาฝากมาฝากกันครับเอา
ทางโน้นก็ฝากนะคะ
ฝากทางเนอะ
ก็ให้พี่มาหาเจ้าด่วนเลย
อ่า
เมื่อวานนี้สงสัยว่าโหลดไม่ได้หรือโหลดได้บอกเมื่อวานนี้ไปวัดนะ
เราได้อยู่
คือ ทำลาบหมูไปหนึ่งหม้อแกงหน่อไม้ไปหนึ่งหม้อแกงขี้เหล็กใส่
อ่า
หนังเค็มหนึ่งหม้อ นะคะแล้วก็ต้มหน่อไม้อีกหนึ่งหม้อไปวัดนะคะ
ไปวัด
แต่เมื่อวานนี้โหลดได้หรือไม่โหลดไม่ได้ก็
ไปทำบุญ กับแม่คำใสเมื่อวานนี้เนี่ยพ่อฟื้น
อืม
ก็แม่ดาก็ชวนว่าแม่ดาไปเอาบุญด้วยกันพ่อฟื้นก็ไป พ่อฟื้นไปแล้วก็ไปรับพรรับอะไรแล้วก็ไปกวาดวัดเนาะ
เลยไปกวาดวัด
ทำความสะอาดให้แล้วนะพี่หมอน ก็โทรมาหาลูกชายเจ้าด่วนเลยนะ
อ่า
พี่เจ้า ไม่มีไลน์ไม่มีเฟซ
แม่นจักสิติดต่อว่าจั่งใด
ก็เลยอุกอัง
ก็ต้องได้เว้าในโทรศัพท์นี่แหละ
นั่นแหละข้าวก็ซื้อมาแล้วนะ 50
อืม
ก็ชมในคลิปแม่คำใสแล้วก็คลิปแม่ดาเด้อไปทำบุญเมื่อวานนี้นะคะ
ก็กินก็เอามาเมื่อวานนี้ก็กินในครัวก็กินยังไม่หมด
แต่ว่าเนื้อหมูน่ะป้าคำใสเอามาก่อนหน้านั้นแล้ว
จ้าเอามาก็
อืม
ย่าชิกระดูกข้างย่าชิอ่อมใส่ผักอีเลิศ
อ่า
แล้วอะไรมันอีกเหรอ
แก้ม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 
ไปบ้าน แก้มมันก็
แก้มหมู
เขาไม่รู้อันนี้นะเขาทอดบอกแก้มมัน
ยังอยู่
เนี่ยยังอยู่
อืม
เพราะว่าเราแกงวันนั้น โอ้อร่อยมากเลยนะ
อ่าอ่า
อร่อยอร่อย
กระดูกข้างนะก็เลย
แกงใส่ผัก
ขอบคุณมาก
อีเลิด
แต่มัน คือบางครั้งน่ะโหลดไม่ได้นะ
โอ้เขามาขายอะไรนะ
โทรศัพท์ป้าคำสายของทุก
อืม
มาขายอะไรทำไมไม่เข้ามา
คนก็เหมือนกันเนาะ
อืม
ก็ขอบคุณมากเด้อพี่เพชรสมรเหลืออีก1
ครับ
นาทีก็ถึง8แล้ว
มายังจะเสริม
เออสิมาขายยัง
ก็ จำไว้นะพี่หมอน โทรมาทุกวันทุกวันมาหาอาเสี่ยบอย เดี๋ยวจะไปสั่งกับลูกชายเจ้าสับไว้ก็ไม่ได้รับ
อ่า
มือก่อนนะก็คุยทั้งวันเด้อ
อ่า
ก็บอกว่า กินให้มันอิ่ม
ควรนะ
บ่พ่อกินกับไปเอาอีก โอ
แมนค้รับอ่า
เดี๋ยวข่อยสิเอาอันนั้นไปพาท้องเล่ากินซะดอก
อ่า
<laughs> กินหมูหลาย
กินหมูเนาะอ่าโอเค
กินหมูเพิ่นว่าออกไปเอาก็เลย
ครับ
เดี๋ยวจะบอกให้เจ้าเด้อสมอนนะโทรหาเจ้าเลยสั่งไว้ว่าให้เท่านั้นกิโลเท่านี้กิโลก็ว่ากันไปโลด
เอา ครับ
แต่เรื่องข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแต่รอเงินค่ะ
อืม
นี่นะคะตอนนี้เราก็อยู่กันนี่นะคะก็ขอขอบคุณเสี่ย
โอเคครับ ครับผม
หยอกหยอก
บอยที่เป็นสะพาน
ครับ
เด้อ
บุญเด
ผมขอบคุณครับ
พี่หมอน
้อนะคะ ได้รับแล้วนะคะทั้งข้าวนะคะทั้งหมูหมูมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะตอนนี้ข้าวมานะคะ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากเพียงนี้สวัสดีครับ
โอ้
หยอกหยอก
อ้าว ป้าออกมาแล้วนู่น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 
เออ
มันมาใส่อยู่ใส่
อืม
ไปแล้วนะคะ มาส่งข้าวนะคะ บรรยากาศวันนี้นะคะเนาะ แม่ดาก็ทำความสะอาดศาลาเสร็จแล้วนะคะ ทำความสะอาดศาลาองค์ปู่จำลองเสร็จแล้วก็เห็น มีรถมา เอ้า โอ้ บ่าวมืดจะพาป้าไปไหนเนาะนี่ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะโอ้ ฝากชมคลิปย้อนหลังไม่ข้ามด่านด้วยนะคะ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ ให้แม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ